โอเค วันนี้เราจะมาเทสเคลือบแก้วกันนะครับ เป็นน้ำยาเคลือบแก้วแท้นะ เป็นเคมีเคลือบแก้ว ตอนนี้สั่งมาหลายตัว มาถึงก่อนแค่ห้าตัวนะ อดใจไม่ไหว ก็เลยจะลองเทสดูก่อนครับ เคลือบแก้ว มาทดสอบกันดูนะว่าตัวไหนมันดีต่างกันยังไง ความเหลวความเข้มหรืออะไรนะ เพราะผมเองก็สงสัยมาก อยากจะลองเคลือบแต่ไม่รู้ตัวไหนดีกว่ากัน ก็เลยสั่งมาเทสให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวมาดูกันครับตัวไหนมันต่างกันยังไงบ้าง ช่องแรกนี่จะเป็นของ เก้า เอช นะฮะ ตัวกล่องขาว เป็นตัวขวดสีฟ้า ฝาสีทอง เป็นตัวที่เห็นกันเยอะนะฮะ ช่องที่สองนี่เป็น เก้า เอช เหมือนกันนะครับ ของ เอ็ม อาร์ Fix เหมือนกัน แต่เป็นกล่องดำ ขวดดำ เห็นเขาบอกเป็นตัวใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันยังไงบ้างสองตัวเนี้ย อันนี้เป็นรุ่นเมื่อก่อนนี้เขาบอกรุ่นใหม่ แต่ เก้า เอช เหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ไม่รู้ต่างกันยังไง ตัวที่สามนี่จะเป็น สิบ เอช นะครับ ของ Terra Quad เป็นความแข็งระดับ สิบ เอช แล้วช่องที่สี่จะเป็น สิบ เอช เหมือนกันนะครับ ของขวดแดงนี้นะ แล้วก็ตบท้ายด้วย เป็นแบบนี้นะฮะ เผื่อใครเคยเห็น มันจะไม่เขียนว่ากี่ H นะ เก้า H สิบ H ไม่มีเขียนไว้นะ จะเป็น Ceramic Protection Coating อะไรประมาณนี้นะ เป็นน้ำยาเคลือบแก้วที่ไม่บอกระดับความแข็ง เดี๋ยวจะมาลองดูกัน จะลองกับผิวรถจริงๆนะครับ ลองให้เพื่อนๆดูพอเป็นตัวอย่างนะฮะ พอเป็นแนวทาง เดี๋ยวจะลองหยดบนผิวรถดูนะว่ามันปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้าง ความแตกต่างแต่ละตัว ขวดแรกนะครับ เก้า เอช สีฟ้า อ่า พอหยดลงบนผิว เนี่ย ทิ้งตัวลงมาบ้างนะครับ กระจายตัวนิดหน่อย เพื่อนๆมองเห็นกันไหมเอ่ย เนี่ยมุมสะท้อนนี่นะครับ มันก็จะกระจายตัวบ้าง แล้วก็ทิ้งตัวลงมาข้างล่าง ผมจะลองแตะให้ดูนะครับ ตัวนี้ เก้า เอช ความรู้สึกเป็นมันๆนะครับ มันๆ หนืดๆ คล้ายๆน้ำมันเครื่องนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น แต่เป็นเคมีเคลือบแก้ว แล้วก็มาลองช่องที่สองกัน เก้า เอช เหมือนกันนะครับ แต่เป็นกล่องดำ ขวดดำของ เอ็ม อาร์ Fix เหมือนกัน เห็นเขาบอกก็สูตรใหม่ มาดูว่าต่างกันยังไงบ้าง โอ้ น้ำยาเหลวมากเลย พุ่งดีมาก อ๋อ ตัวนี้เย็นๆนะครับ รู้สึกได้เลยว่าเย็นตัวนี้ ของตัว เก้า เอช สีฟ้านี่ไม่เย็นนะครับ ตัวนี้เย็นมาก รู้สึกว่ามันจะกระจายผิวดี แต่เนื้อค่อนข้างข้นนะครับ เพื่อนดูช่องแรกนี่จะเนื้อออกบางๆ แทบไม่ค่อยเห็นนะครับเนื้อ ช่องที่สอง เก้า เอช เนื้อจะข้นๆนะครับ เพื่อนๆดู ข้นๆหนาๆ ผมเอานิ้วสัมผัสนี่รู้สึกว่าเหนียวเหนียวหนืดๆ แล้วก็เย็นๆนะครับ ออกแนวข้นๆ ก็ มาช่องที่สามมันต่อเลย เป็น สิบ เอช นะครับ หยดลงผิวรถให้เพื่อนๆดูว่าต่างกันยังไง โอเค โอ้ ตัวนี้เนื้อน้ำค่อนข้างข้นนะครับ ไม่กระจายตัวเลย เนื้อจะอยู่กับที่นะครับ โฟกัสเห็นกันหรือเปล่า โอเค เนี่ย สิบ เอช นะครับ แสดงว่ามันแข็งกว่า มันข้นกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ส่วน เก้า เอช นี่จะวิ่งกระจาย ขวดดำนี่จะหนาๆกว่า แต่ เก้า เอช ตัวขวดสีฟ้านี่บางนะครับ มันจะวิ่งกระจายข้างบาง แล้วก็อันนี้เริ่มหนาขึ้น พอมา สิบ เอช นี่หนืดๆนะครับ เดี๋ยวลองสัมผัสให้เพื่อนๆดู ค่อนข้างหนืดๆ อ๋อ อารมณ์ประมาณคล้ายๆ เก้า เอช ขวดสีฟ้านะ ความรู้สึก แต่ว่าเนื้อจะ เวลาสัมผัสกับผิวรถจะหนืดๆนะ ไม่ค่อยวิ่ง ของ เก้า เอช นี่วิ่งดีมากเลย อ่า มาดู สิบ เอช ตัวขวดแดงกันบ้าง ช่องที่สี่ สัมผัสผิวรถแล้วเป็นไงบ้าง พอเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆตัดสินใจกันดู ผมเองก็ไม่รู้นะ ตัวไหนดีกว่ากัน มันไม่รู้ต่างกันยังไง โอเค ตัวนี้เนื้อก็ค่อนข้าง ข้นหนืดไม่ค่อยไหลเหมือนกันนะ แต่รู้สึกจะ คล้ายๆกันนะครับ การไหลของมัน เนี่ย สิบ เอช ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันการไหล จะช้าๆไม่ค่อยกระจายตัวนะครับ ไม่เหมือน เก้า เอช จะกระจายตัว อันนี้ ตัวขวดฟ้านะ กล่องขาว กระจายตัวเบาบางไปหมดแล้วนะ ออกข้างด้วย ตัวกล่องดำก็ วงกว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย วงกว้างมากเพื่อนๆ แต่ตัว สิบ เอช ไม่ค่อยออกข้างนะ จะทิ้งตัวหนาๆข้นๆ สิบ เอช ตอนนี้ก็ทิ้ง มาลองตัว เซรามิกเคลือบแก้วไม่มีค่าความแข็งบอกนะครับ สั่งมาในเว็บออนไลน์นะ โอเค โอ้ ตัวนี้ไม่มีค่าความแข็งบอก น้ำไม่วิ่งเลยนะ แทบไม่ค่อยวิ่ง ตัวนี้นะมันจะเขียนว่า เนี่ยมันไม่มีค่าความแข็งบอกเลยมาแค่นี้แหละเพียวๆ ฝาก็เป็นฝาธรรมดาแล้วก็ไม่มีจุกมาให้ แต่ราคาไม่ไม่แพงนะ อ่าทั้งห้าตัว เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวมาให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะ ว่าตัวไหนจะต่างออกผลปฏิกิริยาไงบ้าง นี่ตัวที่ห้า ไม่มีค่าความแข็งบอก จดปุ๊บ อยู่กับที่เลยไม่ไปไหน จับดูนะ อืมลื่นมากครับ อารมณ์ลื่นๆ คล้ายๆ เรียกว่าอะไร คล้ายๆแชมพูประมาณนั้นครับ ลื่นๆ ไม่ไม่เย็นผิวนะครับ ตัวนี้นะรู้สึกว่าเย็นผิวกว่าเพื่อน ตัวเก้าที่กล่องฟ้าไอ้กล่องกล่องดำนะครับ ตัวที่สอง ตัวใหม่ อารมณ์ประมาณคล้ายๆจับทินเนอร์ฮะ เย็นวูบเลย แต่ตัวอื่นไม่เย็นที่นิ้วเลย มาดูช่องแรกกันไปถึงไหนแล้ว หาโฟกัสก่อนมุมสะท้อนเอานี่ครับ กล่องขาวนะครับ เก้า เอช เอ็ม อาร์ Fix นะฮะ เนื้อกระจายบางออกข้างครับ สัมผัสดูก็ ยังไม่แข็งนะครับ แล้วก็มาลองช่องที่สองกันดู นะฮะ เก้า เอช กล่องดำขวดดำนะครับ ตัวใหม่ เห็นเขาบอกเป็นสูตรใหม่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เนื้อจะข้นๆหนาๆกว่าตัวแรก ที่คว้า เก้า เอช ด้วยกัน เฮ้ย รู้สึกเหมือนหนืดๆมาก เหมือนมันจะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมข้นนะความรู้สึก ตอนแรกมันเย็นเจี๊ยบแล้วก็เหลวนี่เริ่มแข็งแล้วนะ เริ่มเหนียวๆน่าจะแข็งเร็วตัวนี้ มาดูช่องที่สามกันไปถึงไหนแล้ว สิบ เอช นะครับ ไหลช้ามากไม่ออกข้างเลย ออกข้างน้อยมาก สัมผัสดูอีกทีนะ ยังความรู้สึกเหมือนเดิมนะตัวนี้ ออกเหมือนน้ำมันเครื่อง แล้วก็โอ้ตัวนี้ไหลมาไวแล้วนะ สิบ เอช ตัวขวดแดง แถวที่สี่ สัมผัสดูหน่อย ก็หนืดๆเหมือนกัน ข้นๆหนืดๆนะ สิบ เอช ส่วนตัวที่ห้า ตัวไม่มีค่าความแข็งบอกอยู่ รู้สึกจะ ไม่ค่อยกระจายตัวนะ ไม่ทิ้งตัวเลย อารมณ์ก็คล้ายๆแชมพู ความรู้สึก โอเค สำหรับใครที่สงสัยเหมือนผมนะครับ ว่าเคลือบแก้วตัวแต่ละตัวมันต่างกันยังไง ก็พอได้เดากันนะฮะ ความต่างกัน อันไหนดีกว่ากันนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องไปลองกันเอง แต่มาลองให้เพื่อนๆดูพอเป็นวิทยาทาน แบ่งปันความรู้นะครับ เผื่อใครมีไอเดียวิธีอะไรแนะนำมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูยังมีเคลือบแก้วอยู่หลายตัว มีหลายคนเขาเอาใส่แก้วนะ ใส่ช้อนให้ตกผลึกเห็นคนทำกันเยอะแล้ว ผมมาลองแบบนี้ดูบ้าง บางทีตกผลึกมันจะแห้งเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง ลองแบบนี้น่าจะเห็นผลเดาทิศทางได้นะ ใครต้องการแบบประเภทไหนประมาณไหน โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ ช่องแรก เก้า เอช ขวดฟ้านะครับ กล่องขาว ยังเหมือนเดิม นี่ เก้า เอช กล่องดำนะครับ ตัวใหม่ กล่อง เก้า เอช เอ็ม อาร์ Fix ก็บอกว่าสูตรนี้ มาใหม่ รู้สึกว่าเหนียวมาก เหนียวเหมือนแตะกาวเลย เหมือนแตะน้ำเชื่อม น่าจะแห้งไวนะครับตัวนี้ ความรู้สึกผม จะมาดูกันอีกทีนะ ว่าแข็งไวจริงหรือเปล่า ส่วนตัว สิบ เอช สิบ เอช ก็ไม่ออกข้างไหลทิ้งตัวอย่างเดียวเลย สัมผัสให้ดูอีกทีนึง ความรู้สึกเหมือนน้ำมันเครื่องเหมือนเดิม ก็ สิบ เอช ขวดแดงก็มาถึงนี่แล้วครับ ขวดแดง ข้นๆเหมือนกัน รู้สึกตัวนี้แทบจะไม่ค่อยขยับเลยนะ ไม่ค่อยทิ้งตัวลงมาเลย รวมตัวเป็นก้อนดีมาก เป็นเคลือบแก้วไม่มีค่าความแข็งไม่มีบอกนะครับ ข้างขวดเขียนไว้แบบนี้เลย Ceramic Coating นะครับ โอเค ใครสงสัย ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ นี่ Facebook ผม แล้วก็เบอร์โทร เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนะครับ